ผมนายเจงศักดิ์อ่อนแก้ว อยู่คลองห้อยโค้ง อยู่ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองห้อยโค้ง ตั้งแต่ผมจ่ายปุ๋ยนี้นะผมเริ่มจ่ายมาเนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะได้ปริมาณน้ำยางนี่จะเพิ่มขึ้น โดยแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่ลด
อืมครับ
แต่ปริมาณน้ำยางมันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งก็แล้วไอ้พวก ยางที่หน้าตายนี่ ผมทดลองทำเลยตาม ตามที่นี้ตามทฤษฎีเขานี้ก็มัน
ตาม ตามตามหนังสือนะ
ตามหนังสือตามคำแนะนำนะ กับผลมันออกมาดีปริมาณน้ำยางมันจะเพิ่มขึ้น
ไอไอไอที่ว่าออกน้อยๆนั่นนะครับ
ครับแต่มันบางตอนมันไม่ออกเลย
อ๋อ
กับมันออกขึ้นมา มันมันออกมาหมายเห็น
ครับ ทำทำไปได้กี่ต้นเลยครับ
แต่นี้ตอนทำไปได้ตอนนี้กัน
อืมครับ
แต่ว่ามันมันยังอยู่ในในยังออกมาปริมาณไม่มากตามที่ควร
อืมครับ
แต่ว่าออกเลยเห็นเลยครึ่งจอกเลย
อืม
ออกมาเป็นครึ่งจอกเลย
ขึงจอกถือว่าเยอะเลยนะ
มันถือว่ามาเลยเพราะว่า คือแต่ก่อนนี้มันไม่มีเลยมันออก จะคิดนึงแต่มันหยุดไปเลยมันนอนไปเลยมันคิดไม่ได้สุ่มหน้าเลย
อืมครับ
กับผมลองลงทำเลเนี่ยออกเลย มามันถึงจอกเลย
แล้วถึงตอนนี้ความความมั่นใจเพิ่นปือบ้างไรบ้าง ความมั่นใจเรื่องปุ๋ย NHPนาโน นี่
ก็มีความมั่นใจว่า
เพิ่นปือ
ว่าได้ผลผลิตดี ได้ผลดีมาก
อืม แล้วถึงพี่พี่จุ้ยใช้มากี่เดือนแล้วนี่ครับ
ก็ตอนนี้จ่ายมาประมาณสองสามเดือนแล้วเด็กๆเนี่ย
แต่ว่าทีแรกก็ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
กับผมจ่ายมาปีที่แล้วนี่ก็กลับมาหยุด หยุดดูผล
อืม
ถึงวันนี้ก็เริ่มมามามาเริ่มจ่ายประมาณเดือนเรื่อย
ปกติก็เริ่มใช้ตั้งปีห้าสี่ไหมอ่ะ
ๆมันนี่เนาะ
ปีปีปีห้าสี่กับปีห้าห้ามั้ยสองปีนะ
กับต้องเบียร์
อืม
เริ่มจ่ายตอน ปีห้าสี่เนี่ย
ปีห้าสี่นะอืม
ครับ
ก็สองปีมาแล้วนะ
สองปี
ถือว่าโอเคนะไม่ ยะ
ถือว่าโอเคได้ผล
มียางคือยางหน้าใต้ฝืนขึ้นมา
ครับ
ไอ้แล้วถึงยางธรรมดา ยางปกติมันมีที่ใต้ลกบ้างไหม
ที่
เร็วเร็วปันปือ
ก็มันออกปกติของมันมันไม่น่ามันไม่ตายเลยตอนเดี๋ยวมันน่าดี
อืมเพราะว่า
แต่ไอ้โมนี่คือน้ำมันตายมันก่อนออกไปแล้วช่วงก็มันหมดน้ำยางมันก็หยุดไม่ออกเลย
อืม คือหลายหลายคนเขากลัวนะว่าใช้ไอ้ไอ้ปุ้ยทาหน้ายางแล้วมันจะยางมันจะตายตกลงมันตายไหม
มันไอ้ตายไม่ตายนะเราจ่ายปุ๋ย
อืมครับคนเขากลัวเลยนะเขากลัว
ไม่ตายไม่ตายนะไม่ตายมันจะได้ปริมาณน้ำยาง
อืม
สม่ำเสมอหรือเหมือนปลายเพิ่มขึ้นเลยมันจะยืนเลยเลยน้ำยาง
อืม ครับ ยืนยืนยันได้เลยนะว่ายางปกติจะไม่ตายจะไม่ตายเนาะ
ยืนยันได้
ยืนยันได้เลยนะ
ว่าไม่ตาย
อืม
พอผมจ่ายมาสองปี
เราปกติพี่จุ้ยอยู่แถวไหนครับนี่ครับ
ก็อยู่ที่ตำบล อยู่ ตำบลทุ่งล่าง
ตำบลทุ่งลานนะ อำเภอคลองห้อยโค้งไหม
อำเภอคลองโค้ง
คลองห้อยโค้งจังหวัดสงขลานะ
จังหวัดสงขลา
อืมก็ของของพี่จุ้ยมีอยู่กี่รายได้ครับ
กาที่ชายอยู่ตอนนี้ก็ฮุกหลาย
หกรายนะ
กับฮุกหลาย
อืมครับ
อย่างอย่างเก๋อย่างน่ากลับ
อืมปกติทำสวนยางอย่างเดียวเหรอครับ
ทำสวนยาง
อืม
อย่างเดียวแต่ไอ้ข้านเดินมั่งเล็กหน่อย
มีมีมีปกติเห็นว่าหลับหลับจ็อบอะไรอยู่ไหมเห็นว่า จะโปรโมทมั้งไหม
ก็มีมั่ง มีมั่งมานานแล้ว
อ่าโอเคครับผมนั้นนั้นนั้นต้องขอบคุณพี่จุ้ยมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ